อย่าซิ่งอย่าเฮาไหลทนโยอย่าซิ่งอย่าเฮาไหลทนโยเดี๋ยวนอนโรงพยาบาลบ่เตือนเขาไอซียูบ่ฟื้นบ่ฟื้นเอ้ยบ่ฟื้นบ่ฟื้น
ขอเตือนไว้อย่าสิวองน้ำตานองคือคุณพ่อแม่ใส่แว่นนั่นแม่ขอเตือนไว้
กลับอกกลับใจอย่าหาสิ่ง อย่าหาแว่นเอ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำค่ะ เรามาฟังเพลงใหม่ของน้องนีน่ากับน้องพอลล่ากันค่ะ อ้ายอย่าซิ่งนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะสองสาวไหทองคำจูเนียร์กำลังปังและฮอตมากๆค่ะ น้องทั้งเต้นเก่งร้องเพราะ แล้วก็ entertain ก็เก่งนะคะ ตอนนี้ก็มีซิงเกิลใหม่ซิงเกิลเป็นของตัวเองแล้วนะคะ ซิงเกิลคู่ในเพลงอ้ายอย่าซิ่งนะคะ เป็นเพลงที่สนุกสนาน แล้วก็ท่าเต้นที่น่ารัก ซึ่งตอนนี้ทางทีมงานนะคะจูเนียร์ไหทองคำก็กำลังแกะท่าเต้นกันอยู่นะคะ ว่าจะเอาท่าเต้นแบบไหน เก่งกันมากๆเลยนะคะ น้องๆออกแบบท่าเต้นกันเองเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมเป็นกำลังใจให้น้องๆกันค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องยูฝ้ายนะคะค่ะ I see you บอกฟืนบอกฟืน เด้งเด้งนะบอกฟืนฟืนฟืน พอแล้ว เอาน้ำเพชรไหทองคำสวัสดีค่ะ
เปิดเพลงดีสอง
ไปกดเลย มาซ้อมมาซ้อมด้วยกันมายืนเดี๋ยวนี้ก็ได้
อย่าซิ่งอย่าเอาไหล อย่าซิ่งอย่าเอาไหล เดี๋ยวนอนโรงพยาบาลบ่เตือนเขาไอซียูบ่ฟื้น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 
หมุน อย่าเพิ่งมาฟืนแล้วเข้าถึงจังหวะ
อย่าซิ่งอย่าเอาไหล อย่าซิ่งอย่าเอาไหล เดี๋ยวนอนโรงพยาบาลบ่เตือนเขาไอซียูบ่ฟื้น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 
ไม่บอกคืนได้ไหมหรือว่าเองจะเอา
อย่าซิ่งอย่าเอาไหล อย่าซิ่งอย่าเอาไหล เดี๋ยวนอนโรงพยาบาลบ่เตือนเขาไอซียูบ่ฟื้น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 
ตอนมันเอาขึ้นเรากด
ใส่รองเท้ามันเจ็บไม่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 จะกระเดียมผิดจะกระเดียม
อย่าซิ่งอย่า อย่าซิ่งอย่าเอาไหล เดี๋ยวนอนโรงพยาบาลบ่เตือนเขาไอซี
สวัสดีทุกๆท่านเลยค่ะ วันนี้เด็กๆกำลัง ซ้อมกันอยู่ที่ค่ายไหทองคำนะคะ อาจารย์บลูทูธอยู่หรือเปล่า ปิดบลูทูธได้ปะ พี่เพชรพี่เพชรคุยกับ เอฟ ซี สิลูก อ่ะน้องน้องถือกล้องให้แม่มิ้นก่อนแม่มิ้นจะไป
สวัสดีค่ะ สวัสดีโอ้โห
สวัสดีทุกท่านนะ
สวัสดีทุกคนเลยนะคะที่อยู่ในไลฟ์ตอนนี้นะพวกเรากำลังต่อท่าใหม่ให้กับเพลงอ้ายอย่าซิ่งของสองไหจูเนียร์นะคะ
ค่ะ โอ้โหพีเตอร์
น้องอะไรคะ
จูเนียร์ไหทองคำค่ะ สวัสดีค่ะ น้องหมอนไหทองคำรายงานตัวค่ะ
อ่าตอนนี้เราก็กำลังต่อท่าให้ทางของสองสาวอ้ายอย่าซิ่งของเรานะเหงื่อตกกันหมดแล้ว บอกเลยว่าท่านี้พวกเราคิดกันเองช่วยกันคิดเลย รอติดตามได้เลยนะคะ แล้วก็อันนี้คือผู้ร่วมผู้ร่วมการของเรานะคะ
น้องยูค่ายทองคำค่ะ
อ่าแล้วเราก็มีอยู่พี่สองสาวนะคะ พี่สาวอินเตอร์ของเราก็คือ
สวัสดีค่ะ น้องโบน่าไหทองคำค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ น้องโบนี่ไหทองคำค่ะ
รอรับชมกันได้แล้วก็น้องนเพชรไหทองคำนะคะพอรอรับชมกันได้เลยตอนนี้เหงื่อตกกันทุกคนเลย อ่า เดี๋ยวเรารับชมได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูคร่าวๆก่อนสักนิดหนึ่ง สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ ตอนนี้นะคะก็รอติดตามได้นะคะ เพราะว่ารอติดตามได้นะคะ เพลงอ้ายอย่าซิ่งนะคะฝากสองสาวฝากผลงานหน่อยได้ไหมคะ
ฝากผลงานด้วยนะคะอ้ายอย่าซิ่งเร็วๆนี้ทางช่อง YouTube ไหทองคำเรคคอร์ดค่ะ
ใช่ค่ะ มารอรับชมท่าเต้นของพวกเรากันได้นะคะ เอาไปเต้นตามก็ได้ลง TikTok นะคะ อ่าน้องเนยมาคุยกับพี่หน่อย พี่คุยคนเดียวเหงาๆดิ มานั่งคุยกันดีกว่า ตรงนี้ก็ได้มา
ตอนนี้พวกเรานะคะก็กำลัง ซ้อมนะคะ เหมือนเช่นเดิมที่ทำทุกวัน
ใช่ค่ะ น่ารักหมดทุกคนเลยครับผมขอบพระคุณค่ะ อ่า บอกเลยว่าเมื่อไหร่จะมาเชียงใหม่ครับ คงอีกอีกนานอยู่นะคะ
แต่เดี๋ยวมีโอกาสได้ไปแน่นอน
มีโอกาสได้ไปแน่นอนนะคะสวสวัสดีคุณกัญญาลักษณ์กัญญาลักษณ์อสังหาสังหาพารวยด้วยนะคะ คนนี้บอกเลยว่า <laughs> อันนี้นะคะ คุณยังค่ะยังค่ะแป๊บหนึ่งนี่นะคะ นี่คือเบื้องหลังนะคะ ผู้จัดการของน้องพอลล่าไหทองคำนะ
ทำไมแอปมันเป็นอย่างนี้สวัสดีค่ะ
ไงไม่รู้ใช่เหลืองมาก
ใช่เนาะทำไมปรับแอปได้ไหมล่ะไม่
แล้วตอนนี้นะคะก็อยู่กับ พี่สาวพี่สาวนะคะพี่บิวเดชอุดมนะคะไหทองคำนะคะบิว
โอ้ยแดงมากเลย
ใช่ เพราะว่า
กล้องแบบไหน
กล้องกล้องแบบนี้ นี่ก็จะเป็นอีกคนนึงนะที่ได้อยู่ที่หนูจะเอาเข้าไปร่วมกับท่าของสองคนด้วยนะคะคิดก่อน
ทำไม
เจอแน่ เป็นพระเอกรูปรูปหล่อคนใหม่นะคะ ไม่ต้องจ้างใครเลยคนนี้เอง ต้องเต้นให้ได้ดิ
เหรอ
เราใช่
อ่า
มาลุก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 
หาเห็นเหรอเนี่ย
นี่เลยนะคะ บอกเลยว่าเคร่งครัดคุกเค็กคุกคิกมากเลย
ไม่ได้เคร่งครัดค่ะบังคับ
เดี๋ยวจะมีพี่บิวเต้นเซ็กซี่ด้วยนะคะ
เชื่อว่าลืมท่าแล้วนะที่ซ้อมมาเนี่ย
เดี๋ยวรอดูได้เลยนะคะ เราจะ featuring กับ อ้ายอย่าซิ่งนะคะทั้งสองคนนี้เลย บอกเลยว่าทุกเขากำลังตั้งใจ นีน่าไปไหน มีคนถามหานีน่าด้วย กำลังเคร่งครัดกับ การเต้นอยู่นะคะ ได้แล้วใช่ไหมอันนี้
ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวรอช่องน้องพรค่ะแต่ว่า
ใช่เดี๋ยวรอช่องเดี๋ยวรอดูของช่องน้องพรพรเอ้ยน้องพรน้องพรล่าไหทองคำนะคะ แล้วก็เว้นวรรคช่องจริงดิ
ใน TikTok ได้เลยนะคะ ทุกคนติดตามได้เลยเด้อตอนนี้คือเหงื่อตกไม่ไหวแล้วค่ะ ตอนนี้แต่ว่ายังไม่หมดแรงนะคะ
ใช่ค่ะ
เพียงเท่านี้
น้องเนยพี่ขอ
เดี๋ยวซ้อมต่อแน่นอนนะคะ อันนี้เพิ่ง
พี่ขอ อันนี้หน่อย
ช่วงที่ไลฟ์แล้วขอดูดู
อันนี้เพิ่งจะเขาเรียกว่าอะไรนะ เพิ่งจะเริ่มนะคะ
ใช่ค่ะ
กดกดอย่างนี้ลงมาให้หน่อย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็มีพี่สาวของเราเข้ามานะคะเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้เลยพี่สาวมานี่พี่สาว พี่สาวมานี่พี่สาว นี่นะคะ พี่สาวแนะนำตัวหน่อยค่ะ เอาไปเช็ดพี่ๆสองคน
สวัสดีค่ะเฟซไหทองคำนะคะเพิ่งมาจากอุดรค่ะทุกคน
ไปเช็ดพี่เขา
เพิ่งลงมาเพิ่งมาถึงเลยนะคะ
เพิ่งลงมาเพิ่งมาถึงนะพี่ต้องมาต่อเพลงอ้ายอย่าซิ่งด้วยนะ หนูบอกเลยพี่ต้องต่อเลยนะ
ต้องต่อ
แต่แต่หนูให้พี่นั่งพักแค่ประมาณสิบวินาทีแล้วพี่ต้องลุกขึ้นมา
ต้องลุกขึ้นมาทำไม
ต้องลุกขึ้นมาเต้นอ้ายอย่าซิ่ง
ต้องสอนนะยังไม่ได้แกะ
ต้องสอนได้เลยพี่จัดไป
โอเค
เพราะว่าเดี๋ยวจะมาช่วยกันแกะนะ ตอนนี้นะคะ พวกเราก็ถ้าพวกเราไม่ได้ทำงานนะคะ พวกเราก็จะมาช่วย ทั้งสองคนนะคะ โอ้ยเหนื่อยอุ้ยเขินมากเลยมีคนเช็ดเหงื่อให้ด้วยอ่ะ
สวัสดีครับผมรูปหล่อเองครับ
น่ารักมากๆค่ะ แบงค์แลคเตอร์ แบงค์แลคเตอร์เข้ามาดูด้วย
สวัสดีค่ะ
แลคเตอร์สวัสดีค่ะ หนู เอฟ ซี นะคะบอก เอฟ ซี พวกเราด้วย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
นี่ค่ะตอนนี้ โอ้โห สุดยอด สวัสดีน้องเนย น้ำเพชรก็คือเชิญชวนสุดยอดค่ะ เพราะว่าเราต้องทำให้อ้ายอย่าซิ่งทะลุหนึ่งล้านให้ได้นะคะทุกคน
อันอันใหม่
สวัสดีค่ะ นี่อยู่ตรงนี้ไงเธอที่รัก นี่นะคะบอกเลยว่าตอนนี้พวกเรากำลังคิดค้นท่าเต้นนะคะ จะเอาพี่บิวมาเต้นด้วย ดูรอรอดูก่อนว่าท่อนไหนที่สามารถเป็นพี่บิวเป็นหล่อเท่ได้
มีไออย่าซิ่งเพลงต่อไปพี่บิวอย่าวีน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอน้องบิวร่อนเอวนะคะ
นะอ๋อมันก็จะนิดนึง นี่นะคะ เป็น เอฟ ซี ทุกคนขอบคุณค่ะ อ่า งั้นเดี๋ยวเราตั้งกล้องแล้วก็เดี๋ยวให้เต้นท่าท่อนนั้นใหม่ดีกว่าไหม ไม่ไม่เดี๋ยวไม่เดี๋ยวถ่ายเนาะถ่ายพรกับนีน่าสองคน
พี่พรมันเชื่อมไม่ได้อะเครื่องใครเชื่อมบลูทูธไว้ไหม
นี่นะพี่บิวมาช่วยหนูคุยหน่อยหนูหมดมุกคุยแล้ว
อะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
น้ำเพชรทั้งทีหมดมุกคุยเหรอ
ใช่ค่ะน้ำเพชรตั้งทีหมดมุกคุยแล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้อีกนิดหนึ่งชวนอาจารย์พวกเรามาเต้นอ้ายอย่าซิ่งแล้วนะนี่เอาจริงๆ
พร ถึงน้ำเป็นมีบลูทูธหรือเปล่า
อาจารย์พ่อ ค่ะ ตอนนี้เรา ตอนนี้ก็ขอพักเบรกสักแป๊บหนึ่งนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้นะคะก็ ประมาณนี้นะคะกับเพลงกับท่อนนี้นะคะแต่มีท่อนอื่นแน่นอนแต่คิดก่อน รอแป๊บหนึ่งคิดก่อน รอคิดก่อนนะคะแป๊บหนึ่งตอนนี้เขาก็พักทานน้ำกันแป๊บหนึ่งนะคะ
น้องๆเก่งกันมากเลยนะคะ จูเนียร์ไหทองคำทั้งสวยทั้งเก่งน่ารักสดใส ฝากติดตามเพลงอ้ายอย่าซิ่งด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องในค่ายไหทองคำด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณคลิปดีๆจากเพจน้องพอลล่าไหทองคำและขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ